ครับผมครับสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างโจ๊ก Knife maker นะครับ จริงวันนี้ว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะครับ ว่าจะไม่ ทำคลิปแล้วนะ เพราะว่า ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ วันนี้วันที่14 กุมภาพันธ์นะครับ ฝนตกแต่เมื่อคืนนะครับเพิ่งมา แดดออกเมื่อตอน4 โมงเย็นนี่เองนะครับ ตอนนี้ก็5 โมงละครับ มาส่งงานนะครับ ส่งงาน โบวี่คลาสสิกนะครับ ทั้งหมด6เล่มเนาะเป็นใบยาว 13 นิ้วนะครับ ไม่ใช่ 12 นะ จัดยาวๆกันไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ เป็น อันนี้ยังไม่คมนะครับคลาสสิกโบวี่นะครับ ด้าม 6 นิ้วนะ ครับ ก็จะมีรอยบุ๋มรอยค้อน ให้มัน ดุดันนะครับ เป็นมีดค่อนข้างจะ ดุดันนะ อย่างนี้นะครับรอยบุ๋มนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นกาดเหล็กนะครับ กาดเหล็กนะครับคอทองเหลืองนะครับ แล้วก็ ด้ามไม้กระพี้เขาควายนะ มีสองลักษณะนะ มีแบบ ใบเชิดนะครับ ใบเชิดนะครับ กับใบตรง นะ ตัวนี้จะเห็นชัดกว่า อันนี้เป็นใบเชิด2ใบนะครับ นี่เนาะ นี่เป็นใบเชิดนะครับ แล้วก็ ใบตรง นี่นะครับ เนี่ย ข้างล่างนี้เป็นใบเชิดนะครับ ข้างบนเป็นใบตรงนะ จะไม่ต่างกันนะครับ นิดๆหน่อยๆแค่นั้น ครับ มีช้อยนะครับ มีโลโก้ช่างโจ๊กนะครับ มันกลับหน้ากล้องนะครับ มันเลยเป็น มองเป็นกลับทางนะ นี่ครับ ประโยชน์ของช้อยนะครับ ก็คือ เอาไว้ล็อกนิ้วนะครับ กับกาดแล้วก็ มันจะทิ้งช่วงระหว่างของคอมีดกับ คางมีดกับ กาดนะครับ จะทำให้มีดมีมิตินะ ไม่ทื่อๆนะครับ ถ้าคางมันลงมาชิดกาดเนี่ย มันก็จะเป็นทื่อๆนะครับ มันเหมือนมีดครัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใบยาว 13 นิ้วนะครับ ซัดกันยาวๆไปเลยนะครับ อันนี้นะ ใบกว้าง เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ 2 นิ้วนิดๆนะครับ ตัวกว้างนี่2 นิ้วนิดๆนะครับ เป็นทรงที่ค่อนข้างน่ากลัวนะ เวลาพกไปไหนผมเห็นทรงนี้ผมเห็นใครถือ มีดแบบนี้มาผมก็เดินหนีเหมือนกันครับมันค่อนข้างน่ากลัวนะครับ มันมี กาดนะครับที่เป็น คลาสสิกนะครับเป็นกาดที่เอามาจาก ดาบหลังม้านะของ ทหารม้านะครับ ถ้าเราไม่มีใบเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นด้ามดาบเลยนะครับเป็นด้ามดาบแล้วก็มีกาดนะครับ เป็นใบโค้งๆนะครับ ทั้งหมด6เล่มนะครับเดี๋ยวมาดูงานตรงนี้กัน ครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นด้าม กระพี้เขาควายนะ ไม้ดำที่มีลายนะครับ ก็จะมี ตัวลายแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวไหนอีกเลย เนี่ยครับเป็นสองสีนะ จะมีลายนะครับ แล้วก็นี่นะ แล้วก็แบบนี้ครับ จะเห็นลายลึกๆนะครับ ครับ ก็จะมีมีดแล่นะ ตัวนี้มันเป็นเหล็กเหลือนะครับเหล็กที่เหลือจากตัด ใบมีดพวกนี้แหละมาตีนะครับเหล็กเหลือประมาณแค่นี้ครับประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ ก็มาตีรีด ให้เป็น มีดแล่นะครับ มีดแล่ในสไตล์ของ โบวี่นะครับเวลาใช้ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ใช้แล่เนื้อเฉือนหนังนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวคอมันเป็น เขากวางนะครับแล้วผมก็ทำการเจาะนะ ไม่ใช่ชนนะครับเจาะแล้วก็ ให้มันเป็นปลอกคอแทนตัวทองเหลืองนี่นะครับ เนี่ยทั้งสองเล่มนะครับ เนี่ยเป็นการสวมนะครับเช่นการเหลา แล้วก็สวม เขากวางเข้าไปนะครับ ตัวนี้มีคนปิดไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกเล่มหนึ่งนะครับเหลือเล่มนี้เนาะ ราคานะครับ 1,250 บาทนะครับ 1,250 บาทเนาะ ใครอยากได้ก็ลองทักทายกันเข้ามานะครับทาง ไลน์นะครับ หมดไป2เล่มนะครับตัวนี้ก็เป็น6เล่มนะครับ เนี่ยผมตื่นมาตั้งแต่เช้านะครับปกติไม่ตื่นเช้าเนาะ ตื่นมาเก็บงานด้ามนะครับ เป็นไม่มีค่อนข้างยาวนะครับ13 นิ้วนะครับ ก็ ตัวเนี้ย ที่จริงอยาก จะราคาที่ 2,500 แต่ว่า เอาเป็น 2,300 กันละกันนะครับ เพราะว่าไอตัว 10 นิ้วเนี่ย มาตรฐาน 10 นิ้วก็คือ 2,000 นะครับ ตัว 10 นิ้วก็ประมาณนี้นะครับ 10 นิ้วเนี่ย 2,000 ด้ามแบบนี้นะครับ แล้วก็กาดแบบนี้เนาะ แล้วก็ผมขอขึ้นราคาสัก 300 ก็แล้วกันนะ สำหรับใครที่ สั่งไว้นะครับสำหรับโบวี่คลาสสิกนะ ตัว 13 นิ้วนะครับ 13 นิ้วนะ ถ้าใคร ก็ ถึงคิวแล้วก็ทักทายทางไลน์ก็ได้ครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะทักไปอยู่แล้วนะครับ ตอนเย็นนี่นะ แล้วก็คิวเนี่ยมันมี 10 เล่มนะ เดี๋ยว เสร็จจากส่งชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตีตัว 10 นิ้วนะครับ ตัวราคา 2,000 บาทเนาะ ตีตัว 10 นิ้ว อีก 4 เล่มครับ แล้วก็จะเป็นอีเนปเนาะอีเนปที่ค้างกันอยู่ครับเนบทรงกุลคาหรือว่าอีเนปใบ 10 นิ้วครับ ก็นะครับตั้งแต่วันที่ 15 นี่แหละนะครับแล้วก็จะถึงสิ้นเดือนเนาะเดี๋ยวทำให้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะ สำหรับ โบวี่ คลาสสิกโบวี่นะครับ เป็นสไตล์ของจิมโบวี่เลยนะฮะ ช่างโจ๊กเอา สไตล์มีดเดิมๆนะครับ มีดโบราณก็ว่าได้นะ ประมาณปี 1850ก็จะ ฮิตกันใน วง หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะครับ สมัยนั้นนะครับสำหรับการพกมีดใหญ่ๆ นะครับ มีดสไตล์จิมโบวี่นะ ครับ ใบมันเนี่ย6 มิลเสมอนะครับ5 มิลหรือ6 มิลเนี่ยประมาณนี้นะครับ เสมอนะครับ ไม่เรียวนะ เพราะว่ามีดฝรั่งจะไม่ค่อยเรียวปลายนะครับ แต่ผมก็บังคับให้มันเรียวจะได้ละเรียวตรงนี้นะครับ จะเห็นแนวปาดนะครับ มันก็จะเรียวตรงนี้ นะครับ มันเรียว ไม่ได้นะครับ มีดฝรั่ง มันเคอะเขินนะเรียวแล้วมันดูเคอะเขินนะครับ ก็ตัวนี้จะสวยหน่อยนะครับ คล้ายๆกับ มีดโจรสลัดเนาะแต่หัวโจรสลัดก็จะเป็นหัวบานๆหน่อยนะครับ เป็น คมหลอกแบบนี้นะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ คล้ายๆมีดของโจรสลัดนะ ด้าม6นิ้วเหลือๆนะครับ6นิ้วนะครับเหลือๆเลยครับ เพราะว่าใบมีดมันยาวนะครับจำเป็นต้องมีด้ามที่ยาวเพื่อจะให้มีดมัน balance นะครับอย่างเงี้ยมัน5นิ้วนะครับเนี่ยใบมีด5นิ้ว ครับ ดูสวยครับ อันนี้กันอยู่1นิ้วนะครับ ด้ามทรงเดียวกันนะครับใบมีดก็ทรงเดียวกันแค่ คมหลอกมันยาวเฉยๆนะครับยาวเกือบเท่ากันเลยนะเนี่ยครับ เป็น สไตล์ สเปนก็ว่าได้เนาะคล้ายๆโบวี่สเปนนะครับ แต่ว่าสเปนเนี่ยจะไม่เชิดอย่างนี้นะครับสเปนก็จะหุบลงไปเฉยๆนะครับเป็นตัดเป็นเส้นตรงนะ ครับประมาณนี้ครับ เป็นมีดแหละเนาะ คล้ายๆอารมณ์โบวี่ครับแต่เป็น โบวี่สเปนประมาณนี้ครับ คอมีดเนี่ยได้อิทธิพลจาก ยาคุชนะครับก็เลยเอามาใส่เนาะให้มันเก๋ๆเฉยๆนะครับ จริงๆทำไมไม่ใช้ปลอกทองเหลืองนะครับเพราะว่า คอตัวนี้มันเล็กนะครับ มันเล็กนะ มันห่างกันเยอะนะครับเห็นไหมครับ ตัวช้อยนะครับมันเล็กครับไม่สามารถทำทองเหลืองได้นะทำทองเหลืองขึ้นมามันก็จะเป็นโดดๆลอยๆเหมือนมีด ครัวญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยหยิบเห็น เศษ เขาจากงาน ยาคุชนะครับก็เลยเอามาทำเป็นคอมีดซะนะ ไม้ชุดเดียวกันนะครับชุดนี้แหละเนาะเฉพาะค่าไม้ก็ 2,000 แล้วนะครับ สำหรับไม้แค่นี้นะ เพราะว่าเอามาเนี่ยมันใช้ไม่ได้หมดทั้งแท่งนะครับต้องตัดทิ้งตัดมอกตัดรอยแตกเนี่ย รอย กลวงต่างๆนะครับอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ตำหนิไม้เนาะต้องเข้าใจนะครับว่าไม้มันมีตำหนินะครับ ไม้ไม่ใช่พลาสติกนะครับที่จะหล่อออกมาได้ยังไงอย่างนั้นนะครับก็จะมีตำหนิ ประมาณนี้ครับตรงนี้เนาะ ใช้กาวอุด นะกาวร้อนนะครับอุดไว้ ตรงไหนอีกเอ่ย ตรงนี้นะครับ เล็กๆเนี่ยครับเห็นไหมเอ่ยครับ ไม้มันมีตำหนินะครับถ้าเรา จะเอาแบบสวย perfect เลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับมัน เดี๋ยวผมเอาไม้ให้ดูเนาะ อย่างนี้นะครับเห็นเงี้ยหน้าเต็มๆมันนะแต่ดูข้างหลังมันครับ เนี่ยครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับไม้ มันไม่ได้สวยงามเนาะมันไม่ได้ผ่ามาเหมือน เนี่ยครับ อย่างนี้ก็ท่อนละพันแล้วนะครับ อย่างเงี้ยมันหน้าเต็มหน้าสวยดีนะครับแต่ดูนี่ครับ เนี่ย มันมีรอยกลวงรอยแตกรอยฉีกนะครับแล้วก็รอย กระพี้มอกมันนะครับ เนี่ย มัน ไม่ใช่ของถูกนะครับแล้วก็ ผมเชื่อแหละว่า น้อยคนนะครับที่จะหยิบ ไม้ตัวนี้มาทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ราคาแพงหายากนะครับที่ผมหามาได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งหรือยังไงนะครับแต่ว่าต้อง รู้จักกับคนขายรู้จักกับคนหานะครับถึงจะได้มาเนาะ มีลูกค้าบางท่านนะครับทักถามมาช่างโจ๊กไปหาไม้มาจากไหนนะครับผมก็บอกไม่ได้นะครับเพราะว่า ผมก็หายากเหมือนกันนะ อย่างเงี้ยนะครับไม้มันยังติดเนี่ยติดมอกติดกระพี้นิดนึงนะครับอย่างเงี้ย ก็ผมก็เห็นว่าคอมันขาวแล้วมันจะติดตรงนี้หน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็เก๋ดีเป็น นี่ครับจะเห็นลายมันนะครับ แห้งนะเนี่ยมันจะมีรอยอย่างเงี้ยครับ ที่ทำอยู่ได้เนี่ยก็ ถัวเฉลี่ยนะครับถัวเฉลี่ยกำไรนะกำไรไม่เยอะนะครับ แล้วก็ จะเปิดรับงานใหม่เนี่ยเมษาเนี่ยผม น่าจะรับไม่มากนะครับรับ ไม่กี่สิบเล่มครับเพราะว่าอยากจะทำงานใหม่แล้วล่ะ